ที่สวนโมกชัยยา ของท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ย มีภาพวาดอยู่ภาพหนึ่งนะอยู่ที่โรงมหรสพทางวิญญาณ เป็นภาพวาดแบบเซน ภาพนั้นเนี่ยก็มี เสือตัวหนึ่งนะ ตัวใหญ่เลย นอนหลับ นะพริ้มเลยนะ ดูไม่น่ากลัวเลย ข้างๆนี้ก็มี ผู้ชายคนหนึ่ง ก็นอนหลับด้วย หัวนี่ก็ไปเกยกับ หัวของเสือเลยทีเดียว ก็ดูเป็นภาพที่ แฝงความหมายทางธรรมเอาไว้ แต่ว่าหลายคนดูแล้วก็ นึกไม่ออกว่า ผู้ว่านี่ต้องการสื่ออะไร ก็ตีความไปได้หลายแง่หลายมุม ถ้าเรา พิจารณาภาพนี้นะ การที่เสือนอนหลับ และชายผู้นั้นก็หลับด้วยเนี่ย มันก็ ไม่มีอะไรที่น่ากลัวนะ แต่ถ้าเกิดเสือตื่นขึ้นมาและชายคนนั้นยังหลับอยู่เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ก็คงจะโดน เสือขมั่มนะ อันนี้ท่าน ผู้ว่านี่ก็ คงต้องการ ที่จะสะท้อนนะถึง สภาวะจิตนะของ ผู้ปฏิบัติจำนวนมาก ที่ปฏิบัติธรรมนะเจริญสมาธิภาวนา แล้วเกิดความสงบ ในตอนนั้นเนี่ยนะ กิเลสเนี่ยมันก็ จะ สงบลง เวลาเราภาวนาแล้วเรา พบความสงบในใจเนี่ยนั่นก็หมายความว่ากิเลสเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นโลภะราคะโทสะเนี่ย มันสงบลง ในเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะ แต่สิ่งสำคัญคือว่า ถ้าว่าปล่อยให้สติเนี่ยมัน มันหลับไปด้วยนะ ไม่ใช่แค่กิเลสสงบ แต่ว่าสติก็ พลอยนะ สงบหรือหลับไปด้วยเนี่ย ดูเพลินๆก็ไม่มีอะไรนะ แต่ถ้าเกิดกิเลสเนี่ยมันตื่นขึ้นมา แล้ว สตินี่ยังหลับอยู่เนี่ย หรือไม่ตื่นตาม อย่างทันท่วงทีเนี่ยนะมันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็ไม่ต่างจากเสือนะที่ตื่นขึ้นมาแล้วชายคนนั้นยังหลับอยู่ ก็โดนเสือกัด กิเลสเนี่ยถ้ามันตื่นขึ้นมาแล้ว แต่ว่า สติยัง ไม่ตื่นตามมาด้วยนี่ ความทุกข์ก็เกิดขึ้นทันที งั้นภาพนี้จะว่าไปมันก็เป็น เป็นอุทาหรณ์สอนใจนักภาวนา ว่า เวลา ทำสมาธิภาวนาเนี่ย แม้ว่ากิเลสเนี่ยมันจะสงบลง นะ รวมทั้งนิวรณ์นะ ไม่ไม่มันไม่มารบกวน ไม่เป็นกามฉันทะหรือว่าพยาบาท แต่ก็อย่าปล่อยให้ สตินี่มันหลับไปด้วย พอถ้าสติหลับเมื่อไหร่หรือสตินี่ ไม่ทำงานเนี่ย เมื่อใดก็ตามที่ มีอะไรมากระทบแล้วทำให้ กิเลสมัน ฟูขึ้นมา หรือตื่นขึ้นมานี่ จิตของผู้นั้นนี่ก็แย่เลยนะ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักภาวนาจำนวนมากนะ เพราะว่า หลายคนเนี่ยก็ เวลาภาวนาเนี่ยนะก็อยากจะให้จิตมันสงบ แต่เป็นความสงบ แบบขาดสตินะ ก็คือ ไปเพลินกับความสงบ นะ เมื่อมีความสุข จากความสงบแล้วเนี่ยไม่เห็นมัน นะ หรือว่าไปเพลินกับความสงบนะจนกระทั่ง ไม่รู้เนื้อรู้ตัว อันนี้ก็ไม่ต่างจากนะชายคนนั้นนะที่นอนหลับ อยู่ข้างเสือ ตราบใดที่เสือยังไม่ตื่นนะก็ยังปลอดภัยแต่ถ้าเสือตื่นเมื่อไหร่ และยังหลับอยู่นะก็แล้วชายคนนั้นยังหลับยังหลับอยู่นี่ก็เสร็จ นักภาวนาจำนวนมากเนี่ยเวลาสงบแล้วเนี่ยมันก็ ไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะ เพราะว่าไปดื่มด่ำกับความสงบ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นความหลงอย่างหนึ่งเหมือนกัน ก็ดูเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่ว่าพอมีอะไรมากระทบเนี่ย โดยเฉพาะที่เป็นอนิฏฐารมณ์เนี่ยคือรูปรสกลิ่นเสียง ที่ไม่น่าพอใจ กระทบแล้วเนี่ยนะเกิดโทสะขึ้นมาเกิดหงุดหงิดขึ้นมา บอกว่า โดนโทสะหรือความหงุดหงิดนั้นเล่นงานเลยนะ อาจจะ ทำให้เกิดความหัวเสียหรือว่าเผลอ พูดโวยวายด่าทอออกไป อันนี้เราเกิดก็เห็นได้บ่อยนะ คนที่ ชอบนั่งสมาธิ แต่ว่าพอมีอะไรมากระทบนี่ก็เอะอะโวยวาย นะ ต่อว่าด่าทอ แสดงความโกรธออกมา อย่างมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยแกก็ไปนั่งนะ ไปเข้าคอร์สระยะสั้นนะหนึ่งวัน นั่งสมาธิ ในห้อง หรือศาลาที่ปฏิบัตินี่ก็ติดแอร์นะ นะ เสียงจากภายนอก ก็ไม่ค่อยมารบกวนเท่าไหร่ อากาศเย็นสบาย นั่งหลับตาตามลมหายใจ จนทั้ง ความคิดมัน นะ หายไป ไม่มีอารมณ์กระเพื่อมเกิดขึ้น คนอื่นก็เหมือนกันนะคนอื่นเขาก็ ปฏิบัติด้วยความสงบ ไม่มีคนมาพูดจา รบกวนการปฏิบัติ ก็ทำให้สงบได้เร็วได้ไว ทำไปได้เนี่ยจนถึงเย็นนะถึงเวลา กลับบ้านนี่ก็เดินไปที่รถ บอกว่ารถของตัวเองเนี่ยนะมัน ออกไม่ได้นะเพราะว่าข้างหน้าก็มีรถข้างหลังก็มีรถแถมยังมีรถข้างๆมาจอดซ้อนอีก แล้วโกรธมากเลยนะ เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยมัน ทำอย่างนี้ไม่ถูกเนี่ยโกรธนะ หลุดปากนี่ด่าเลยนะ ด่าเจ้าของรถนะที่จอดซ้อนคัน คนที่เขาเห็นคนที่เขาเห็นเห็นเห็นเหตุการณ์นี่เขา ตกใจเลยนะ ไอ้นี่เพิ่ง นะเข้าคอร์ส นะ มาหยกๆนะแต่ทำไมอารมณ์รุนแรงแบบนั้น บางทีคนที่ไม่ได้ปฏิบัติ นะก็ไม่ได้ส่งเสียงดังขนาดนั้น อันนี้ก็เปรียบเหมือนกับ ชายที่นอนอยู่ข้างเสือนะ เสือมันหลับ ตัวเองก็หลับด้วยแต่พอเสือตื่นแล้วตัวเองยังไม่ทันตื่นนี่ ก็โดนเสือเล่นงาน ในการภาวนาเนี่ยนะ หลายคนเนี่ย มุ่งที่ความสงบ แล้วก็ไม่ค่อยเห็นความสำคัญของสติ หรือความรู้สึกตัว ซึ่งมันก็ สามารถจะเกิดโทษได้นะ สงบแต่ไม่มีสติ พอมันเกิดโทสะเมื่อไหร่ สติตามรู้ไม่ทัน นะ ก็อาจจะ ด่าทอ นะ หรือว่าอาละวาดขึ้นได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเห็นนะจาก นักภาวนาหรือคนที่ผ่านคอร์ส หลายคนนี่พอกลับบ้านนี่ ไอตอนที่เข้าคอร์สนี่ห้าหกวันนี่มันสงบเหลือเกิน ที่สงบเพราะไม่มี เสียงมารบกวน ไม่มีใครมาพูดให้รำคาญ นะ ไม่มีงานการมาทำให้หงุดหงิดเครียด มันก็สงบได้ แต่ว่าสงบตอนนั้นมันสงบแบบไม่รู้ตัว นะ เพลินกับความสงบ จนเกิดสิ่งที่เรียกว่าติดสงบนะ พอติดสงบเข้าเนี่ยกลับไปบ้านนี่ เจอลูกเจอ คนที่บ้านก็พูด ไม่ถูกหู บางทีเขาก็ส่งเสียงดัง นะ ที่จริงมันก็ไม่ได้หนักหนาอะไร แต่พอมันกระทบหูและใจกระเพื่อมแล้วก็ไม่รู้ทัน ไม่มีสติรู้ทัน อาการของใจที่มันกระเพื่อมเนี่ย ไอ้ความหงุดหงิดมันก็ ลามกลายเป็นความโกรธแล้วก็โวยวายใส่ คนที่บ้าน มีบางครอบครัวนี่บอกเลยนะเวลาแม่นี่กลับจากคอร์สนี่ เตรียมงานเข้าได้เลยนะ พอกลับมาถึงเนี่ยพอแม่กลับมาถึงแม่ก็จะโวยวายใส่ลูกนะ หรือว่าถ้าพ่อนี่นะ กลับมาจากคอร์สนะ ก็เตรียมโดนเทศโดนว่าได้เลย ทำนิดทำหน่อยก็ไม่พอใจก็ว่า อารมณ์หงุดหงิดนะเกิดขึ้นได้ ได้ง่ายมาก อันนี้เพราะเราเพราะติดสงบนะ ติดสงบ พอความสงบมัน ถูกกระทบนี่ ก็เกิดความไม่พอใจขึ้นมา และความไม่พอใจก็กลายเป็นความโกรธ และยิ่งไม่มีสติรู้ทันนะไม่มีความรู้สึกตัวเนี่ยมันก็ ถูกความโกรธมาเล่นงานมันก็เสือที่มันตื่นขึ้นมา ขย่ำชายที่ยังหลับอยู่ ให้เรื่องความรู้สึกตัวเนี่ยหรือการมีสติสำคัญนะ มันเป็นสิ่งที่คนมักจะมองข้าม เรามักจะสนใจแต่ ความสงบเนี่ยมาภาวนาว่าให้จิตสงบ ทำยังไงก็ได้ให้จิตมันสงบและสงบที่ว่าเนี่ยหมายถึงการที่จิตไม่คิดอะไร นะ เพราะว่า ถ้ามันคิดเมื่อไหร่เนี่ยใจก็ฟุ้งซ่าน โดยเพราะคิดถึงเรื่อง ที่เจ็บปวดในอดีตหรือคิดถึงปัญหาในอนาคต คนเดี๋ยวนี้นี่มีความทุกข์เนี่ยในใจมากนะแล้วเป็นความทุกข์ที่เกิดจากความคิด ทั้งๆที่รอบตัวก็ สบายนะ บางทีไม่มีเสียงรบกวนเลยนะแต่ว่าความคิดเนี่ย หรือเสียงในหัวนี่มันคอยเล่นงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากจะให้ความคิดเนี่ยมัน มันมันดับไป ทำไงก็ได้เพื่อให้ความคิดมัน หายไป งั้นเวลาภาวนานี่ก็อาจจะ พอใจกับการนั่งหลับตาอยู่นิ่งๆนะ แล้วก็ไปบังคับจิตไม่ให้มันคิด นะ อาจจะใช้คำบริกรรมช่วยนะเพื่อผูกจิตให้มัน อยู่กับ ถ้อยคำ นะไม่ว่าจะเป็นพุทโธ หรือว่าการนับนะ ซึ่งมันก็ช่วยนะมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะทำให้จิตสงบ แต่ถ้าเราไม่ฝึกสติไม่ทำความรู้สึกตัวนะ พอจิตไม่สงบเมื่อไหร่เนี่ย มีปัญหาแล้ว ก็กลายเป็น หลงเข้าไปในความคิด หรือหลงเข้าไปในอารมณ์ ถ้าไม่มีสติไม่มีความรู้สึกตัวเมื่อไหร่มันก็หลงง่ายนะ หลงที่ว่านี่มันคือหลงเข้าไปในความคิดหลงเข้าไปในอารมณ์ นั่นเรียกหลงคิดนะ หรือหลงอารมณ์ แล้วก็เลยเกิดความทุกข์ขึ้นมา แต่ถ้าเกิดว่ามีสติมีความรู้สึกตัวนะมันมีความคิดเกิดขึ้น มันก็ไม่หลงเข้าไปในความคิดง่ายๆนะ หรือมันก็ไม่ถลำจมเข้าไปในอารมณ์ง่ายๆ เพราะสติมันทำให้เห็น ความคิดทำให้รู้ทันความคิด ทำให้เห็นอารมณ์ ไม่ถลำเข้าไปในความคิดไม่ถลำเข้าไปในอารมณ์ ไม่ใช่ว่าปฏิบัติแล้วมันไม่เกิดความคิด หรือมีความคิดเกิดขึ้นไม่ได้ แต่ว่าถ้าเราไปคิดว่าเนี่ย ปฏิบัติแล้วมันต้องไม่ให้มีความคิด นะเราก็ทำอะไรก็ได้เพื่อไม่ให้มันมี ไม่ให้มีความคิดเนี่ยอันนี้เราก็ อาจจะเรียกว่าตั้งเป้านี่ผิดละ เพราะว่า มันเป็นเรื่องธรรมดามากนะ ไอ้จิตเนี่ยนะมันง่ายที่จะปรุงความคิด สิ่งที่สำคัญอยู่ที่ว่าน่าจะอยู่ที่ว่าเนี่ยให้เราให้เรารู้ทันความคิด อย่างที่หลวงปู่ดูลท่านบอกนะ ไอ้ความคิดเนี่ยนะมัน มันเกิดขึ้นได้เสมอเหมือนกับลมหายใจนะ ปฏิบัติเนี่ยเราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อดับความคิดนะ เอาแค่ว่าเนี่ยให้ รู้ทันเมื่อมันจิตคิดนึกไป แค่นี้ก็พอ อย่าฝันทั้งที่ทั้งที่ตื่นนะ หมายความว่าอย่าหลงคิดไปโดยไม่รู้ตัว อันนี้คือสิ่งที่นักปฏิบัตินี่มักจะ มักจะมองข้ามหรือว่า ไม่ค่อยตระหนักเท่าไหร่ เพราะว่า ไปมีความเข้าใจว่าเนี่ย ถ้าเราจะภาวนาให้ได้ผลเนี่ยมันต้องไม่มีความคิด นะหรือว่า สงบโดยที่ปราศจากความคิด ที่จริงเนี่ยถ้าสงบแล้วปราศจากความคิดแต่ถ้ามีสติมันก็ก็ยังดีนะ หรือมีความรู้สึกตัว ถ้าเราความรู้สึกตัวเป็นหลักเอาสติเป็นหลักเนี่ยนะ แม้มันไม่สงบนี่ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหายนะ สงบก็รู้ว่าสงบนะ ฟุ้งก็รู้ว่าฟุ้ง อันนี้ถือว่า ดี ฟุ้งก็รู้ว่าฟุ้งเนี่ยดีกว่าสงบแต่ไม่รู้ว่าสงบนะ หรือสงบแบบไม่รู้ตัวเนี่ย สงบแบบไม่รู้ตัวนี่มันแย่กว่า ฟุ้ง แต่รู้ตัวหรือว่ารู้ทันนะ ให้ลองมาให้ความสำคัญกับการทำความรู้สึกตัวหรือว่าการมีสติรู้ทันความคิดดีกว่า มันจะคิดมากคิดน้อยก็ไม่สำคัญ อยู่ที่ว่าให้มีความรู้ตัว เป้าหมายของ นักปฏิบัตินะ ที่มีประสบการณ์เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละนะ ไม่ใช่ให้ดับความคิดนะแต่ให้มีสติให้มีความรู้สึกตัว เคยมี ลูกศิษย์นะเป็นพระถาม หลวงพ่อชาว่าเนี่ย เวลาภาวนาเนี่ยมันฟุ้งมันเตลิด นั่งสมาธิยังไงนะใจจึงจะสงบ หลวงพ่อชาท่านตอบว่าเนี่ย มันเตลิดก็ช่างมัน มันเตลิดก็ช่างมัน เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันเหนื่อยมันก็หยุดคิดไปเอง นะ คือท่านไม่ได้แนะให้ไปไปควบคุมความคิดไม่ให้ไป บังคับจิตไม่ให้คิด นะมันจะฟุ้งมันจะคิดอะไรก็ช่างมัน หน้าที่ของเราคือดู ดูหรือรู้ทันมัน และการที่เราจะมีสติ ที่ฉับไวเนี่ยมันก็ต้องอาศัยการที่มีความคิดเกิดขึ้นบ่อยๆนะ ยิ่งความคิดเกิดขึ้นบ่อยๆนี่มันก็เหมือนกับว่าสตินี่มีแบบฝึกหัดหรือมีคู่ซ้อม นะ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เสียหายเลยเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำ นะ บางทีเราไปเข้าใจว่าเอ้ย การปฏิบัติที่ก้าวหน้านี่ก็คือไม่มีความคิด จิตหยุดนิ่งนะมันไม่ใช่นะ ครูบาอาจารย์ที่เป็นระดับปรมาจารย์เนี่ยนะ ไม่ใช่ว่าท่านไม่มีความคิดหรือว่า จิตนี่สงบตลอดเวลานี่ไม่ใช่ หลวงปู่เสานี่ท่านเป็น อาจารย์ของหลวงปู่มั่นนะเรียกว่าเป็นปรมาจารย์ของพระป่าเลย มีคราวหนึ่งนะ พระอาจารย์พุทธเนี่ยหลวงพ่อพุธเนี่ยตอนนั้นก็ยังเป็นพระหนุ่ม ไปอุปถากหลวงปู่เสา อยู่ๆเนี่ยหลวงปู่เสาท่านก็เปรยๆขึ้นมาว่าเนี่ย ตอนนี้นะ จิตข้ามันไม่สงบ นะ มันมีแต่ความคิด หลวงพ่อพุธก็เลยถามว่าเนี่ย จิตมันฟุ้งซ่านหรือไงอาจารย์ หลวงปู่เสาท่านก็ไม่ตอบตรงๆนะท่านก็พูดว่าเนี่ย ถ้าให้มันหยุดนิ่งก็ไม่ก้าวหน้านะ ถ้าให้จิตมันหยุดนิ่งเนี่ยก็ไม่ก้าวหน้าก้าวหน้าในที่นี้หมายถึงก้าวหน้าในการปฏิบัติ โดยเฉพาะการปฏิบัติที่เป็นวิปัสสนากรรมฐาน ถ้าเป็นสมถกรรมฐานเนี่ยความก้าวหน้าอยู่ที่จิตมันสงบไม่คิดอะไร แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยทำให้ พ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริงนะ เพราะว่า ปัญญายังไม่เกิด และความสงบที่เกิดขึ้นก็เป็นความสงบชั่วคราว พอลืมตาพอออกไปเจอผู้คน นะ เจอรูปรสกลิ่นเสียง ไอ้ความคิดที่มันสงบนะมันก็ เรียกว่าพรั่งพรูออกมาหรือบางทีกิเลสที่มันสงบมันก็ถูกกระตุกกระตุ้นออกมา มันเป็นความสงบชั่วคราว สงบตราบใดที่ยังไม่ไปรับรู้อารมณ์ หรือไม่มีอะไรมากระทบแต่พอมีอะไรมากระทบนี่มันก็ จะกระเพื่อม แต่กระเพื่อมแล้วจิตก็ยังสงบได้นะถ้ามีสติรู้ทันมีความรู้สึกตัว นะ และที่สำคัญก็คือว่าไอ้ ความคิดที่มันเกิดขึ้นนี่แหละอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละนะที่มันจะ เป็นแบบฝึกหัดให้กับสติรวมทั้งแสดง ธรรม ให้ใจนี่ได้เห็นนะ เห็นพระไตรลักษณ์เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อันนี้คือจุดหมายของการทำวิปัสสนา หลวงปู่เสาท่านยังบอกว่าเนี่ยถ้าให้จิตมันหยุดนิ่ง มันก็ไม่มีความก้าวหน้า นะ ขนาดหลวงปู่เสานะท่านยัง ไม่ใช่ว่าท่านจะสงบนิ่ง หรือว่าหยุดคิดนะ สงบตลอดเวลาไม่ใช่บางคราวเนี่ย ในใจมันก็มีความคิดเกิดขึ้น แต่ว่าความคิดเหล่านั้นไม่ได้ทำให้ท่านทุกข์นะเพราะว่ามัน ท่านก็มีสติไวรู้ทันเห็นมัน เห็นแล้วก็ ไอ้ความคิดเหล่านี้มันก็ทำอะไรไม่ได้อย่างที่หลวงพ่อคำคำเขียนท่านใช้คำว่าเห็นไม่เข้าไปเป็น ใหม่ๆเนี่ยเราคิดว่าเราทุกข์เพราะความคิดนะ แต่ก่อนตอนไม่ปฏิบัติก็คิดว่าทุกข์เพราะโน่นเพราะนี่ทุกข์เพราะสิ่งภายนอกทุกข์เพราะเสียงทุกข์เพราะ สิ่งที่มากระทบทุกข์เพราะผู้คน ตอนหลังมามาปฏิบัติมา ดูจิตดูใจก็พบว่ามันไม่ใช่อะไร มันไม่ใช่เพราะสิ่งภายนอกแต่เป็นเพราะความคิดมากกว่า ก็เริ่มเห็นแล้วนะทุกข์เพราะความคิด แต่ถ้าปฏิบัติไปปฏิบัติไปก็จะพบว่ามันไม่ทุกข์เพราะความคิดหรอกนะ มันทุกข์เพราะไม่รู้ทันความคิด มันทุกข์เพราะหลงคิด หมายความว่าถ้าคิดโดยรู้ตัว หรือรู้ทันความคิด มันก็ ไม่มีปัญหาอะไร นะจิตยังสงบได้แม้จะมีความคิดเกิดขึ้น เพราะมีสติเพราะมีความรู้สึกตัวนะสติความรู้สึกตัวนี่มันก็ เป็นเหมือนกับฝาแฝดนะ จะมีความรู้สึกตัวได้ก็เพราะมีสติจะมีสติได้ก็เพราะความรู้สึกตัว และนี่คือสิ่งที่เราต้องเพียรพยายามทำให้มากๆนะ พระเจ้าเนี่ยเคยตรัสนะถึง พระภิกษุกลุ่มหนึ่งนะท่านบอกว่าเนี่ย แม้ว่าจะมี กายบริสุทธิ์วจีบริสุทธิ์นะมโนบริสุทธิ์ แม้จะมี ความรู้ประมาณในการบริโภค นะมีความเพียร นะเป็นเครื่องตื่นเป็นวิหารธรรมที่ทำให้เป็นเครื่องตื่นหรือชาคริยานุโยคเนี่ย พวกเธอก็ยังมีกิจที่ต้องทำให้ยิ่งไปกว่านี้นะ กิจที่ทำให้ยิ่งไปกว่านี้คืออะไรนะให้มีความรู้สึกตัว นะเวลาเดินไปข้างหน้าถอยไปข้างหลัง เวลามองไปข้างหน้าเหลียวซ้ายแลขวา นะเวลาคู่เหยียดอวัยวะ มีความรู้สึกตัวนะเวลา ผ้าสังฆาตินะสะพายบาตรครองจีวร มีความรู้สึกตัวเวลากินดื่มเคี้ยวลิ้ม อุจจาระปัสสาวะมีความรู้สึกตัวเวลายืนเดิน ยืนนั่งนอน ตื่น นะ พูดนิ่ง นี่คือ ความสำคัญความรู้สึกตัวนี่ที่พระเจ้าทรงเน้นย้ำเลยนะ ต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่ามันจะมีเวลาภาวนามัน มันมีความคิดอะไรเกิดขึ้นมันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย ถ้ามีสติมีความรู้สึกตัวเนี่ย ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นในใจเนี่ยไม่จะเป็นความคิดหรืออารมณ์เนี่ย มันไม่ใช่เป็นแค่เป็นเครื่องฝึกสติ หรือทำให้ความรู้สึกตัว ตั้งมั่นมากขึ้นนะแต่มันยังทำให้ เกิดปัญญา ซึ่งเป็นจุดหมายของวิปัสสนาเลย ความก้าวหน้าเนี่ย มันอยู่ที่ ทำให้จิตเนี่ยมันไม่หยุดนิ่ง ให้เวลา คนที่มาปฏิบัติกับหลวงพ่อเทียนเนี่ยเวลาทำไปเนี่ยจิตมันสงบนะ ทั้งที่เดินจงกรมทั้งยกมือสร้างจังหวะเนี่ย ท่านก็บอกเลยนะให้ทำเร็วขึ้นเดินเร็วขึ้น เพื่อเขย่าความคิดให้มันออกมา เพราะถ้ามันสงบมากๆนี่ไม่ดีนะ มันสงบมากๆไม่ดีมันจะติดสงบแล้วก็สติก็จะถอยถดถอย ต้องเขย่าให้มัน ให้ความคิดมันออกมาเยอะๆนะ อันนี้ก็เหมือนกับที่หลวงปู่สาวบอกนะ ถ้าให้ถ้าให้มันหยุดนิ่งเนี่ยมันก็ไม่มีความก้าวหน้า ถึง ในระดับของปรมาจารย์แล้วนี่ บางทีมันสวนทางความเข้าใจของเรานะ สงบมากๆนี่ไม่ดี แต่ต้องทำให้มัน มีความคิดออกมาเพื่อที่จะได้ ทำให้เกิดความก้าวหน้าในการภาวนาโดยเฉพาะที่เป็นวิปัสสนา